สวัสดีค่ะ หลายท่านอาจจะคิดว่าอาชีพนักแสดงไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะอะไรมากมาย เพียงแค่อ่านบทได้ท่องบทได้ก็เพียงพอแล้ว แต่ความจริงแล้วนะคะ อาชีพนักแสดงต้องใช้ทักษะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างค่ะ วันนี้จะชวนท่านชมไปพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ถึงเคล็ดลับในการสื่อสารผ่านการแสดงของเขา คุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ค่ะ
คุณอ้ำ อธิชาติชุมนานนท์พระเอกหนุ่มคนสื่อของเราคนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงฝีมือดี ผ่านการรับบทบาทที่หลากหลาย และปัจจุบันได้ก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ สร้างนักแสดงรุ่นใหม่เข้าสู่วงการบันเทิง
ด้วยอาชีพของเรามันเป็นอาชีพที่ต้องสื่อสารกับคนดูนะครับ รวมถึงการใช้ภาษาต่างๆ หรือว่าคำพูดหรือศัพท์ที่ใช้ หรือคำแฟชั่นต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถสื่อสารไปถึงคนที่ดูได้ หรือคนที่ดูเขาอาจจะใช้คำศัพท์ตามเราได้ มันเป็นการสื่อสารที่เราต้องพูดคุยกับสาธารณะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ศัพท์ที่ไม่ถูกต้อง หรือใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็อาจจะดูไม่สุภาพได้ครับ อยากให้มีบทบาทในการรักษาภาษาไทยมาก เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นของคนไทยทุกๆ คน เราสืบทอดภาษาไทยมาจากบรรพบุรุษของเราใช่ไหมครับ การใช้คำอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง เพื่อให้ตรงกับยุคสมัยให้กับความเร่งรีบต่างๆ แต่การใช้ให้ถูกต้อง การเขียนคำให้ถูกต้องรวมถึงการพูดจาให้ถูกกาลเทศะเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เวลาคนไทยพูดภาษาไทย และพูดเพราะๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครับค่ะหรือแบบคำลงท้ายต่างๆมันดูมีเสน่ห์จริงๆครับบางทีอาจจะมองว่าเอ๊ะ พูดภาษาไทย ชัดๆ หรือว่าพูดถูกต้องมันดูเชยหรือเปล่า จะต้องพูดตามเพื่อน จะต้องพูดตามแบบแฟชั่นที่มันเกิดณตอนนั้น ผมอยากให้คิดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำไมเราไม่ใช้ให้มันถูกต้องทำไมเราไม่เป็นคนที่ พยายามที่จะทำให้มันแตกต่างจากคนอื่น การสื่อสารภาษาที่ถูกต้องเนี่ยมันทำให้คนคนนั้นมีเสน่ห์ครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้กับคนไทยทุกๆคนด้วยครับ
ผสมปนเปกันไปภาษา ถ้าเกิดเป็นภาษาเขียนนะมันจะต้องแบบเป๊ะหน่อย แต่ถ้าภาษาพูดอ่ะมันอาจจะต่างกันว่าพูดตามความคิด แต่ถ้าเขียนมันเขียนตามตำรา
ก็เราเป็นคนไทยก็ควรจะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ
ในละครพระเอกนางเอกคือคนสำคัญที่ช่วยกู้สถานการณ์ที่เลวร้ายค่ะ ในชีวิตจริงเราเองทุกคนก็สามารถจะเป็นพระเอกนางเอกได้นะคะ เพียงแค่อ่านเขียนถูกพูดชัด ก็จะเป็นเสมือนพระเอกนางเอกที่ช่วยรักษาภาษาไทยค่ะ